คุณชัยวุฒิตอนนี้แหม ตั้งแต่บริการ เปลี่ยนใหม่หรือไปต่อตัวตึงเนี่ยท่านตึงนะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้นอกจากประเด็นที่ ปราศัยเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางมาของเยาวชน แล้วก็บอกว่ามีพรรคการเมืองบางพรรคคอยยุแยง คุณชัยวุฒิเมื่อวานนี้ยังปราศัย ประเด็นเกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐแล้วก็เศรษฐกิจ คุณชัยวุฒิเนี่ยบอกนะฮะ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ตอนนี้เศรษฐกิจไทยไปได้ไกลกว่าที่เราคิดเยอะ นักการเมืองบางพรรคบางฝ่ายบอกว่า8 ปีไม่มีอะไรดีขึ้นเศรษฐกิจตกต่ำทำมาหากินไม่ได้ ก็อยากจะตั้งคำถามว่าจริงหรือเปล่า ก็เลยไปเปิดดูข้อมูลของบริษัท SC Asset เพื่อดูว่าเศรษฐกิจไม่ดีจริงหรือไม่ SC Asset ปี 63 กำไร 1,800 ล้าน ปี 64 กำไร 2,000 กว่าล้าน ปี 65 กำไร 2,500 กว่าล้าน และเศรษฐกิจมันไม่ดีจริงเหรอนี่ อันนี้คงจะหมายถึง SC Asset ก็แน่นอนแพทองธารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณชัยวุฒิยังปราศัยอีก ไปดูแสนสิริปี 63
กำไรกว่าพันล้านบาทนะคะปี 64 กำไร 2,000 กว่าล้านปี 65 4,000 กว่าล้านกำไรเพิ่มขึ้นเท่าตัวค่ะแล้วก็บอกว่ายอดขายบ้านสัมพันธ์กับเศรษฐกิจเศรษฐกิจดีคนมีเงินไปซื้อบ้านถ้าเศรษฐกิจไม่ดีคนไม่มีเงินไปซื้อบ้านก็ยืนยันว่าเศรษฐกิจเข้มแข็งแล้วก็เติบโต
คุณชัยวุฒิบอกอย่าไปฟังเขาหลอก
ก็พูดซ้ำๆนะ8 ปีไม่มีอะไรดีขึ้นเลย เศรษฐกิจตกต่ำ ทำมาหากินไม่ได้ ผมก็เอ๊ะมันจริงไหม นะไอ้คนที่พูดเนี่ย ไอ้แคนดิเดตนายกพรรคนั้นน่ะผมก็ไปเปิดดู ข้อมูลของบริษัท SC Asset นะในตลาดหลักทรัพย์ ปี 63 มีกำไร 1,897 ล้าน ปี 64 มีกำไร 2,062 ล้าน แล้วปี 65 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกำไร 2,500 กว่าล้าน เพิ่มขึ้นทุกปี และเศรษฐกิจไม่ดีจริงหรือวะ หรือมันรวยอยู่คนเดียว เอาดูแสนสิริอีกอันหนึ่งปี 63 ยอดขาย 34,000 ล้านกำไร 1,673 ล้าน ปี 64 ยอดขาย 29,700 กว่าล้านกำไรเพิ่มขึ้นเป็น 2,000 ล้าน เพิ่มขึ้นจาก 1,600 ล้านเป็น 2,000 ล้าน เศรษฐกิจไม่ดีตรงไหนวะ ปี 65 ยอดขาย 34,000 ล้านกำไร 4,200 กว่าล้านกำไรเพิ่มขึ้นเท่าตัว แสนสิริ พี่น้องครับ เศรษฐกิจไม่ดีเลยครับ เศรษฐกิจไม่ดีเลยครับ มันไม่รู้หรือมันแกล้งโง่วะ ใช่ไหม เพราะนั้นผมยืนยันได้ว่า เศรษฐกิจเข้มแข็งและเติบโตดีแน่นอน อย่าไปฟัง เขาหลอกนะครับ วันนี้เรามาถูกทางแล้ว เพราะถ้าประเทศไม่มั่นคง ประเทศไม่สงบ เราทำมาหากินไม่ได้
นี่ท่านผู้ชม ตึงไหม
ตึงค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูทางฝั่งเพื่อไทย เขาว่ายังไงก็แล้ว